ใหม่ เอส ยี่สิบหก Gold มี ยู เอช ที แล้ว
ที่หอประชุมโรงเรียนเซนโยเซฟศรีเพชรบูรณ์นายพงษ์พิทยาธนไกรศรีทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมด้วยศึกษาธิการจังหวัดนายกสมาคมประสานและส่งเสริมการศึกษาเอกชนภาคเหนือประธานเครือข่ายพัฒนาการศึกษาเอกชนภาคเหนือร่วมกันแถลงข่าวเตรียมจัดงานมหกรรมวันการศึกษาเอกชนในวันที่ แปดถึงเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่โรงเรียนเซนโยเซฟศรีเพชรบูรณ์อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งจะมีคณะผู้บริหารครูและนักเรียนของสถานศึกษาเอกชนในระบบ เจ็ดร้อย โรงเรียนจำนวน สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือเข้าร่วมกิจกรรมทั้งนี้เพื่อนำเสนอนิทรรศการทางการศึกษาการนำเสนอความสามารถบนเวทีของนักเรียนโรงเรียนเอกชนการแข่งขันทักษะวิชาการของนักเรียนทุกระดับชั้นรวมทั้งการเสนอผลงานต้นแบบของคณะผู้บริหารครูและนักเรียนโรงเรียนเอกชนให้สาธารณชนรับทราบถึงความก้าวหน้าที่ได้ร่วมพัฒนาการศึกษาไทยมาตลอดระยะเวลา หนึ่งร้อยสอง ปีนายประดิษฐ์ครุฑทางคะประธานคณะกรรมการประสานและส่งเสริมการศึกษาเอกชนเพชรบูรณ์กล่าวว่างานมหกรรมวันการศึกษาเอกชนครั้งที่หกนี้จะมีคนมาร่วมงานประมาณ หนึ่งหมื่น คนขณะนี้ที่พักโรงแรมต่างๆถูกจองเต็มทุกที่คาดว่ามีเงินสะพัดไม่ต่ำกว่า สิบ ล้านบาทซึ่งได้มีการประสานทุกภาคส่วนเป็นเจ้าภาพที่ดีในการต้อนรับผู้มาเยือนโดยเฉพาะการประสานกับโรงพยาบาลต่างๆถึงมาตรการป้องกันโรคโคโรนาการคัดกรองบุคคลที่จะเข้าร่วมงานนอกจากนี้ศึกษาธิการจังหวัดเพชรบูรณ์ยังได้ออกคำสั่งให้ทุกโรงเรียนเฝ้าระวังอย่างเต็มที่จึงมั่นใจว่านอกจากจะได้รับความรู้จากงานแล้วยังปลอดภัยต่อการระบาดของโรคด้วยอย่างไรก็ตามได้เรียกร้องให้รัฐบาลให้การดูแลอุดหนุนงบการศึกษาเอกชนให้เท่าเทียมกับโรงเรียนของภาครัฐทางนี้ระบุว่าปัจจุบันนั้นโรงเรียนเอกชนมีหน้าที่อบรมสั่งสอนให้กับเด็กเยาวชนไทยเป็นคนดีมีความสามารถอย่างเต็มที่ไม่แตกต่างจากโรงเรียนของรัฐแต่ต้องแบกภาระค่าใช้จ่ายต่างๆมากมายซึ่งได้รับการอุดหนุนจากภาครัฐต่อเดือนน้อยมากซึ่งไม่เพียงพอแม้แต่เงินเดือนของครูผู้สอนยังไม่รวมค่าสาธารณูปโภคอื่นๆแม้ว่าแต่ละโรงเรียนจะมีการเก็บเพิ่มจากนักเรียนก็ตามแต่ถือว่าน้อยมากเนื่องจากผู้ปกครองนั้นมีค่าใช้จ่ายอีกมากทำให้โรงเรียนเอกชนขนาดเล็กซึ่งมีนักเรียนต่ำกว่า ห้าร้อย คนทยอยปิดสถานศึกษาเรื่อยๆสนับสนุนข่าวด้วยศูนย์ยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์สะดวกสบาย สิบหก สาขาทั่วเพชรบูรณ์ออกรถกับรัตนเภสัชยานยนต์วันนี้รับประกันครบถ้วนออกให้บริการนอกสถานที่สม่ำเสมอศูนย์บริการพร้อมช่างทุกสาขาค่าแรงฟรีตลอดชีพจัดกับทางร้านหรือไฟแนนซ์ก็ได้สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ศูนย์ ห้า หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เจ็ด